สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ต้มยำแห้งปลากระป๋องไข่เยิ้ม เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำต้มยำแห้งปลากระป๋องไข่เยิ้ม วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ปลากระป๋อง ไข่ไก่ ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำมะนาว พริกจินดาแดงและเขียวซอย กระเทียม หอมแดง ใบมะกรูด ข่าหั่นแว่น ตะไคร้ซอย เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ นำกระทะตั้งเตาเปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ข่าหั่นแว่นนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอย หอมแดงกระเทียมใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วทำการผัดรวนเครื่องเทศของเรา ให้คลุกเคล้ากับน้ำมันให้ทั่วนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่พริกจินดาแดงและเขียวนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องนะครับ ปลากระป๋องที่เราใช้ครั้งนี้เราใช้จำนวนสองกระป๋องนะครับ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการปรุงรสชาตินะครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ เมื่อใส่ผงปรุงรสเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ สักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มากได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ได้ยากนะครับ ทำง่ายๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำไข่ไก่นะครับ ใส่ลงไป ทำเป็นไข่เยิ้มนะครับ ไข่จะสุกไม่มากนะครับ ไข่แดง แล้วก็ทำการปล่อยตั้งไฟไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำฝานะครับ ฝาหม้อมาปิด ครอบไว้นะครับ ปล่อยให้ไข่เราสุกสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องถึงกับสุกมากนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราปล่อยไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาหม้อดู ก็จะเห็นว่าไข่เราเริ่มจะสุกบ้างแล้วนะครับ ไข่ขาวก็จะเริ่ม เริ่มพอเกือบได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำฝามาปิดไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ของเราก็ได้ที่แล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของต้มยำแห้งปลากระป๋องไข่เยิ้มที่เราจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะโรยหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ นี่เมนูของเราต้มยำแห้งปลากระป๋องไข่เยิ้มพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ